สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวจากข้อมูลที่เราสนใจกันนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เส้นทางสู่ล้านเหรียญแรกของเบนจามิน เกรแฮมครับ
สวัสดีค่ะ ก็คือบิดาแห่งการลงทุนเน้นคุณค่า อาจารย์ของวอร์เรน บัฟเฟตเลยนะคะ
ใช่ครับ จากวิดีโอที่เราได้ดูกันมาเนี่ย ชีวิตเขาน่าทึ่งมากจริง
ถูกต้องเลยค่ะ จากเด็กที่อพยพมาเสียคุณพ่อไปตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็เริ่มจากศูนย์เลยนะคะ แต่กลายเป็นเศรษฐีเงินล้านได้ยังไง
ๆ โดยเฉพาะผ่านช่วงที่ตลาดหุ้นตกต่ำครั้งใหญ่สุดๆ ในประวัติศาสตร์ด้วยนะ
ใช่ค่ะ มีบทเรียนเยอะแยะเลยที่เราจะมาแกะกันวันนี้
ครับ เป้าหมายเราก็คือสกัดเอาแก่นสำคัญ กลยุทธ์ หรือว่าจุดเปลี่ยนต่างๆ ที่อาจจะเอามาปรับใช้ได้เนอะ เอาละเริ่มจากชีวิตช่วงแรกเลย เกรแฮมนี่เจอความท้าทายเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ เกิดลอนดอนปี 1894 แล้วก็ย้ายไปนิวยอร์ก พ่อเสียตอน 9 ขวบ ครอบครัวก็ลำบากเลย
แล้วเหมือนจะมีบทเรียนแรกเรื่องหุ้นตั้งแต่เด็ก ๆ เลยนี่ครับ
ใช่ค่ะ ตอนอายุ 13 คุณแม่เขาขาดทุนหุ้น US Steel หนักมากในวิกฤตปี 1907
อ๋อ
นั่นแหละค่ะ คือจุดที่ทำให้เขาเริ่มเข้าใจคำว่า staying power หรืออำนาจต่อรอง คือความสามารถที่จะทนอยู่ในตลาดได้ไม่โดนบังคับขายตอนขาดทุน
อืม เข้าใจเลยครับ พอเข้าโคลอมเบียก็ยังต้องสู้ต่ออีก แถมเปลี่ยนนามสกุลด้วยเหรอครับ ช่วงสงครามโลก
ใช่ค่ะ นามสกุลเดิมกรอสบาร์มันฟังดูเยอรมันไปนิดนึง ช่วงนั้นมีกระแสต่อต้านก็เลยเปลี่ยนเป็นเกรแฮมค่ะ
แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ ที่พาเข้า Wall Street คือหลังเรียนจบที่คณบดีแนะนำ
ใช่เลยค่ะ คณบดีมองว่าเขาเหมาะกับสายธุรกิจมากกว่าเป็นอาจารย์ ก็เลยได้งานที่บริษัทนายหน้า Neuberger Henderson and Loeb
เริ่มต้นเงินเดือนน้อยมาก แต่ไต่เต้าเร็วสุด
ค่ะ ตอนแรกแค่ 12 เหรียญต่อสัปดาห์เอง แต่แป๊บเดียวก็แสดงความสามารถด้านวิเคราะห์หลักทรัพย์ออกมาโดดเด่นเลย
ๆ โห แล้วกลายเป็นหุ้นส่วนรุ่นเยาว์ตอนอายุแค่ 26 นี่ อะไรคือเคล็ดลับครับ แค่เก่งวิเคราะห์อย่างเดียวหรอ
น่าจะมากกว่านั้นนะคะ คือเขาเริ่มเอาแนวคิดแบบวิทยาศาสตร์เข้ามาใช้กับการวิเคราะห์จริง ๆ จัง
อ๋อ ต่างจากคนอื่นยุคนั้น
ๆ ใช่ค่ะ สมัยนั้นส่วนใหญ่ยังอาศัยการคาดเดาหรือฟังว่าพวกเขาหรือเดในตลาดจะทำอะไร แต่เกรแฮมพยายามหามูลค่าที่แท้จริง
แต่เส้นทางก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเนอะ มีสะดุดเหมือนกันอย่างตอนเอาเงินอาจารย์มาลงทุนให้แล้วขาดทุน
อันนั้นเป็นบทเรียนสำคัญเลยค่ะ เรื่องบริหารความเสี่ยง เรื่องความรับผิดชอบ คือต้องควักเงินตัวเองคืนเลยนะคะ
โห
หลังจากนั้นถึงได้ก่อตั้งบริษัทตัวเอง ชื่อ Graham Corporation ปี 1923 แล้วก็ปรับโครงสร้างเป็น Benjamin Graham Joint Account ปี 1926
อันนี้คือที่เขาไม่รับเงินเดือนแต่ขอส่วนแบ่งกำไรเยอะขึ้น
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
แล้วก็มาถึงยุค Roaring Twenties ที่ตลาดบูมมากๆ ผลตอบแทนเขาดีเยี่ยมเลย แต่ก็มีการใช้ margin สูงเหมือนกัน
สูงเลยค่ะ 40-50%ได้
Margin นี่คือกู้เงินมาเล่นหุ้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ กู้เงินจากโบรกเกอร์มาลงทุนเพิ่มทำให้ซื้อได้เยอะขึ้น แต่ความเสี่ยงก็เยอะตามไปด้วย ตอนนั้นปี 1928 เขาเกือบจะเป็นเศรษฐีเงินล้านแล้วนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ความสำเร็จมากๆ ก็อาจจะทำให้เกิดความทะนงตน
แล้วก็ The Crash ปี 1929
ใช่ค่ะ วิกฤตใหญ่เลย ตลาดลงไปเกือบ 90%พอร์ตที่ใช้ margin สูงๆของแกรแฮมนี่ขาดทุนหนักมากค่ะ ปี 1930 ปีเดียวหายไป 50%
โอ้โห ครึ่งหนึ่งเลย
ค่ะ เกือบหมดตัวเลยเพราะโดน margin call บังคับขายหุ้น นี่เป็นบทเรียนที่เจ็บปวดที่สุดของเขาเลยค่ะทำให้เลิกใช้ margin ลงทุนหุ้นไปเลยตลอดชีวิต แล้วก็อดได้ส่วนแบ่งกำไรไป 5 ปีเต็มๆ
บทเรียนจากปี 1930 นี่เองสินะครับ ที่ทำให้หลักการส่วนเผื่อความปลอดภัยมันสำคัญมาก ๆ ไม่ใช่แค่ทฤษฎี
ถูกต้องที่สุดค่ะ มันคือเกราะป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้เสมอ แล้วเขาก็เรียนรู้ว่าความสุขจริง ๆ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่รวยมากๆ แต่อยู่ที่มาตรฐานการครองชีพที่พอดีพอดี
แต่เขาก็กลับมาได้นะครับ
กลับมาได้ค่ะ ปี 1934 ก็ออกหนังสือ Security Analysis ที่เขียนร่วมกับเดวิดดอตกลายเป็น โอ้โหคัมภีร์ VI เลยนะคะ ขายได้เป็นแสนเล่มเลย
สร้างทั้งชื่อเสียงทั้งรายได้เลยทีนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็ตั้งบริษัทใหม่ Graham Newman Corporation ปี 1936 ร่วมกับ Jerry Newman อันนี้ก็สร้างรายได้สม่ำเสมอให้เขา
แต่การลงทุนที่ถือว่าพลิกชีวิตจริง ๆ คือไจโก้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ไจโก้ปี 1948 ตอนนั้นยังเป็นบริษัทประกันเล็กๆนะคะ เขาตัดสินใจลงเงินไปเยอะมาก ประมาณ 1 ใน 4 ของสินทรัพย์บริษัทเลย
โห เสี่ยงเหมือนกันนะ
แต่ผลลัพธ์คือสุดยอดค่ะ เป็นการลงทุนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิตเขาเลย หุ้นไจโก้ขึ้นไป 200 เท่า
200 เท่า
ค่ะกำไรจากดีลนี้ดีลเดียวเนี่ยมากกว่ากำไรทั้งหมดที่เขาทำมา 20 ปีก่อนหน้านั้นรวมกันอีก
เหลือเชื่อจริง ๆ ครับ แล้วกลยุทธ์หลัก ๆ ที่เขาใช้นอกจากหาหุ้นถูกแบบนี้มีอะไรอีกบ้างครับ
เขาก็มีหลายแนวทางนะคะ หลักๆก็จะมี4อย่างค่ะ arbitrages คือเก็งกำไรส่วนต่างราคา bargain issues อันนี้คือหาหุ้นที่ราคาถูกกว่ามูลค่าสินทรัพย์มากๆ อย่าง Northern Pipeline ที่เคยเล่าให้ฟังในวิดีโอ
อ๋อ ที่ว่าราคาหุ้นถูกกว่ามูลค่าพันธบัตรที่บริษัทถืออยู่
ใช่ใช่ค่ะ แบบนั้นเลย แล้วก็มี liquidations คือซื้อหุ้นบริษัทที่กำลังจะเลิกกิจการ แล้วก็ related hedges คือการป้องกันความเสี่ยง
แล้วเขาใช้สลับกันไปมาหรือว่าเน้นอันไหนเป็นพิเศษครับ
เขาจะปรับสัดส่วนค่ะ ดูตามสภาพตลาด ถ้าตลาดโดยรวมดูแพงๆ ก็อาจจะไปเน้นพวก special situations อย่าง arbitrages หรือ liquidations ที่มันไม่ค่อยขึ้นกับตลาดเท่าไหร่
เข้าใจครับ สรุปแล้วหัวใจสำคัญของปรัชญาแกรแฮมที่ยังใช้ได้ถึงทุกวันนี้คืออะไรบ้างครับ
ถ้าเอาจากหนังสือ The Intelligent Investor นะคะ ก็จะมี 3 ข้อหลักๆ ค่ะ 1 คือหุ้นเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของธุรกิจจริง ๆ มันมีมูลค่าที่แท้จริงของมันอยู่
Intrinsic value
ใช่ค่ะ 2 คือตลาดหุ้นมันผันผวนเหมือนนายตลาดหรือ Mr. Market อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง อย่าไปตกใจตาม แต่ให้ใช้ประโยชน์จากความผิดพลาดของตลาด
อืม
และ 3สำคัญสุดๆ ค่ะ คือลงทุนด้วยส่วนเผื่อความปลอดภัยหรือ margin of safety เสมอ ซื้อเมื่อราคาต่ำกว่ามูลค่าที่เราประเมินมากๆ ซึ่งอันนี้ก็มาจากบทเรียนเจ็บๆ ตอนปี 1929 นั่นแหละค่ะ
ครับผม แล้วในที่สุดเขาก็ทำได้เป็นเศรษฐีล้านเหรียญแรกจริง ๆ ประมาณปีไหนครับ
คาดกันว่าน่าจะราวๆปี 1953 นะคะ ถ้าเทียบเป็นค่าเงินปัจจุบันก็เยอะมากประมาณ 11.3 ล้านเหรียญได้
โห
ปัจจัยหลักๆ ก็มาจากกำไรค่าธรรมเนียมจาก Graham Newman รายได้จากหนังสือ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือการเติบโตของหุ้น GEICO นั่นเองค่ะ
สรุปแล้วเส้นทางสู่ล้านแรกของเบนจามินเกรแฮมนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ต้องทั้งเรียนหนักทำงานหนัก เรียนรู้จากความผิดพลาดครั้งใหญ่มากๆ แบ่งปันความรู้แล้วก็ต้องตัดสินใจให้ถูกจังหวะอย่างตอน GEICO
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นที่น่าคิดต่อก็คือว่า หลักการเรื่องการมองหามูลค่าที่แท้จริง กับส่วนเผื่อความปลอดภัยของแกรแฮมที่มันเกิดจากประสบการณ์ทั้งดีสุดๆ แล้วก็เจ็บสุดๆ เนี่ย เราจะเอามาปรับใช้กับการตัดสินใจเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตเราสมัยนี้ได้ยังไงบ้าง นอกจากเรื่องลงทุน
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ ก็หวังว่าการเจาะลึกของเราครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการสำรวจเรื่องราวครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยุคนี้นะคะก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมในการพัฒนาตัวเองมากขึ้น ตอนนี้เตก็มีคอร์สสอนนะคะ เป็นคอร์ส AI นะคะ ที่นำ AI มาใช้กับชีวิตประจำวันสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ low tech เริ่มต้นจากศูนย์เลย คอร์ส Smart Living with AI พลิกชีวิตจับเงินง่ายได้ทุกที่นะคะ สอนทั้งหมดมากกว่า 35 บทเรียน มี 4 กลุ่มใหญ่ ๆ ในการนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน เรื่องการแก้ปัญหาการพัฒนาตัวเอง เรื่องการนำมาใช้ความรู้การเงินการลงทุน การวางแผนการเงิน การวางแผนเกษียณ รวมถึงการสร้างรายได้ด้วยนะคะนำ AI มาใช้สร้างรายได้ทำออนไลน์ทำได้ที่บ้านเลยค่ะ ถ้าใครสนใจตอนนี้รับจำนวนจำกัดนะคะ เฉพาะ 20 คนแรกเท่านั้นที่ได้ราคานี้สำหรับคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ ก็เต็มแล้วก็จะปรับราคาขึ้นเรื่อยๆ จนถึง 6,500 นะคะ ถ้าใครสนใจก็สมัครได้เลย ติดต่อ LINE แอดได้เลยค่ะ